ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เฮ้ยกูอยากบีบอย่างนี้นะคือทุกคนอ่ะเวลาเข้าไปเล่นวงนัวใช่ไหมคือคนที่มึงเป็นไม้หลักๆอ่ะมึงยืนค้ำพอไม่ต้องไหลนะเว้ยส่วนมีดอ่ะมึงก็ยืนโซนในฝั่งมึงรอชุบเพื่อนอย่างเดียว มึงแค่ไปตั้งรับอย่างเดียวเว้ยมึงไม่ต้องไหลไปฝั่งเขานะ
ชุบก็หันหน้าออก
ใช่ใช่เน้นกลุ่มใหญ่เราก่อนนะมึงไม่ต้องไปแบบอยากปิดตัวชุบขนาดนั้นอ่ะ เก็ตไหม เออมึงไม่ต้องไปอยากปิดมากอะไรขนาดนั้น ใช่ใช่มันได้เล่นวงนัวแบบ100%อยู่แล้วแต่อันเนี้ยคือเราต้องตั้งรับให้ดีบ้านเราอย่าแตกแค่นั้นแหละ
โรดี้
เนี่ยวิธีการเล่นของเราเว้ยถ้าเขาจะนัวเราก็ต้องเล่นแบบนี้ ตั้งโซนไม่ไหล ชุบเพื่อนให้ไวจบเลย
เพื่อนมาก่อนเสมอ
ใช่มึงตั้งโซนอะหน้ากล่องอะโซนเราอะสามเหลี่ยมเหมือนบ้านเขาบ้านเราอะไรเงี้ยมึงก็ตั้งโซนไว้ นั่นเลย
เขาจะชนเรา
เออใครจะชนเราก็มาเหอะไอ้เหี้ย
ดี สหาย
ก็รอ
หนุ่งเท้งหม่ำหม่ำเท้งหนุ่งอ่ะ
รอ
ก๋วยเตี๋ยว
โซนไว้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 กูเล่นมีดดีกว่าเดี๋ยวกูจะได้การบ้านง่าย
มันไม่ขำแล้วก๋วยเตี๋ยวอ่ะแบบ
มันหมดแล้ว
มุกอ่ะ
เออเมื่อคืนได้พยายามจนเหนื่อยไอ้เหี้ย
เข้าซอย
ใส่หมดอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
โอ้เราก็เยอะนะไอ้เหี้ยแต่เป็นเล่น เยอะเหมือนกันหมดอ่ะ
นี่ไงเราจะเดินเข้าตรงกลางกล่องพี่เชื่อปะ
ไม่ต้อง
เขาจะเดินเข้าตรงกลางกล่องแล้วเขาก็จะเจอกันตรงนั้น
ไม่ถ้าไม่แทงเราไม่แทงนะถ้าไม่แทงเราไม่แทงนะมึงอย่าไปเปิดนะมึงรอตั้งรับดีๆพอ
อย่าโดนอีโมแล้วกัน
อย่ามือนะที่ขวาไว้ตลอด
อย่าโดนอีโมแล้วกันนะ
ระวังโดนบูทเปิดนะ
เห็นป่ะพี่เราก็จะมาชนกันตรงกล่อง3 คน
โอ้
คือแบบมันใช่อ่ะ
โซนโซนเหมือนเดิมโซนโซนโซนจะไหลอย่าไหลเยอะโซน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 เนี่ยโซนนี้โซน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 ไว้โซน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 ไว้อย่าวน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 เกตโซนไว้โซนโซนโซนอย่าไหลนะอย่าไหลไปไกลนะอย่าไหลไปไกลนะ
กลับมาเกตกลับมาเกตกลับ
แล้วเราก็เล่นโซนเออเล่นโซนเดียวกัน
มองหาเพื่อนนอนหามองหาเพื่อนนอนเคสหาเพื่อนเคสหาเพื่อน
เออมาโซนโซน
เพื่อนปิดตัว
กันหน่อยดิ
เออโซนโซนโซนไว้นะเกตโซนไว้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 พอ
หยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยป่ะขอบวงหยิบเพื่อนหน่อยเคส
เออหยิบเพื่อนเข้าวงด้วยนะ โซนไว้โซนไว้โซนไว้แล้วชุบโซนไว้แล้วชุบเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยกูตาย
มีดดีหมดแล้วเป็นมีดหน่อย
จุลุงโป้หน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยจุลุงโป้หน่อย
ไปเลยไปเลยน้องไปเลย
เคชุบเพื่อนหน่อยเคชุบเพื่อนหน่อยเคชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเคมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อน
เคเสียงกูคือโซนเสียงกู โซนเสียกูคือโซนเสียกูคือโซนใจเย็นๆใจเย็นเล่นเป็นโซนมึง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 เล่นเป็นโซน แล้วมึงชูเพื่อนด้วยนะมึงชูเพื่อนด้วยนะขอโทษครับ พยายามชูเพื่อนไว้เอาชัวร์เอาชัวร์ เออเล่นเป็นโซนเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ย้ายไปเลยย้ายไปเลยย้ายไปเลย
มามามาเออมาตรงกลางตรงกลางตรงกลางใจเย็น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 หมดแล้วหมดแล้ว นี่แหละไอ้สัตว์เจอกูเป็นไงล่ะ
ขอยันไม่ชุบ ต่อชุบวง
แผนกู
ขอเต็ม
ไม่ต้องหยิบเพื่อนแล้วเดี๋ยวหยิบไปโดนเขา ปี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 น้อง มันเล่นไม่ได้ เก็บค่อยไปเล่นที่แลน
เอา
เออสวยสวยแล้ว สวยสวยน้องรัก ลุงผมตีไป15ชีวิตเดียว เพื่อนไม่โดนอะไรม่อง ขี้โมไอ้เหี้ย ขี้โมไอ้สัส โคตรขี้โมอะ แล้วแต่ ลุงไม่เห็นหรอใช่เหรอ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณเจน่าครับขอบคุณโนซอฟครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเช็คชื่อครับมา
เช็คครับไม่เช็คไม่เช็คนี่
เออว่ะไม่เช็คชื่อ
ไม่เช็ค
รวมก็ได้อะ
เนี่ยรู้แล้วนะว่าแผนคนน้อยกว่าได้เปรียบอ่ะ นี่แหละมาใครเบอร์ของต่อแถวเลยครับ
โอ้ยยังไม่มีคอมแบกตีอย่างเยอะไม่แก้ไม่โดนเพื่อนทำไม
ไม่รู้ปีแซง
เฮ้ยเอาใครคนแรก
เฮ้ยไอ้ลูคัสแซง
1 2 4 5
แล้วเรียก
เกาะเกาะ9เพน9
เดี๋ยวเสียสละ
9
เสียสละให้อีกคน
ออกไปทางหล่อว่างั้น
1 2 4 5
ไม่คือไปทางหล่อว่างั้น
เสียสละอยู่คนสุดท้ายเลยลูคัส
เราตลาดก็ได้เออ
1 2 4 5
แต่เมื่อกี้มึงแอบเลี้ยวขวาใจกูเสียเลยนะไอ้เหี้ย
เกาะมีเยอะปะ
มันไม่ได้ทุกคนหรอกเชื่อผมดิ
วนอะวนได้เว้ยแต่มันต้องวนแบบเมื่อกี้วนแบบวนพอประมาณแล้วมึงต้องเบรกให้เบรกได้แล้วไม่งั้นมันจะวนไปเรื่อยๆแล้ว
เกาะ7ตัว1041
อีมาแล้วออกจัดเลยแต่ละคนอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
ถ้าเห็นเพื่อนเห็นกูใช่ไหม
กระเป๋าอะไรนะ
มีใคร
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ